เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสาววนิดา นพสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีพรรคก้าวไกล เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่า โครงการพัฒนาเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ EEC เป็นโครงการที่มีขนาดใหญ่ค่ะ มีจุดมุ่งหมายเพื่อชักชวนนักลงทุนเข้ามาลงทุนในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ขอสไลด์ด้วยค่ะ และโครงการนี้ค่ะ ได้สร้างความหวังให้กับคนไทยทั้งประเทศว่า 1. เศรษฐกิจประเทศจะโตเป็น 2 เท่าค่ะ จาก 15 ล้านล้านในปี 2560 เป็น 30 ล้านล้านในปี 2570 ค่ะ 2. GDP เฉลี่ยในช่วง 2560 ถึง 2580 ขยายตัวไม่ต่ำกว่าร้อยละ 5 ต่อปีค่ะ 3. การจ้างงานจะขยายตัวเพิ่มขึ้นในพื้นที่ถึง 1.3 ล้านคนในปี 2561 ถึง 2580 เฉลี่ยร้อยละ 2.5 ต่อปีค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ แต่ท่านประธานคะ ความคาดหวังและความสำเร็จดังกล่าวไม่ได้มาโดยเปล่าค่ะ แต่แลกมาด้วยเงินที่รัฐจะต้องลงทุนอย่างมหาศาลเพื่อรองรับโครงการนี้ ท่านประธานทราบไหมคะว่า เราได้ใช้เงินลงทุนสำหรับโครงการ EEC ในปี 2560 ถึง 2565 เป็นเงินกว่า 1,061,000 ล้านล้านบาทแล้วค่ะ แต่ประชาชนยังไม่สามารถเชื่อมั่นได้ และยังจินตนาการภาพไม่ออกว่า โครงการนี้จะสำเร็จได้จริงหรือไม่ ท่านประธานคะ ดิฉันมี 3 ประเด็นสำคัญ ฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ประเด็นแรก ดิฉันขอเรียนถามท่านประธาน ผ่านไปยังเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ถึงความคุ้มค่าและความสำเร็จที่เราใช้งบประมาณไปกว่า 1 ล้านล้าน รองรับการเกิดขึ้นของโครงการ EEC นั้น มีอะไรเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ที่จะให้ประชาชนเห็นภาพได้ว่า สิ่งที่ลงทุนทำไปนั้นนำมาซึ่งความสำเร็จสำหรับเงินที่ใช้ไปแล้วนั้น และกำลังจะใช้ต่อไปอีกอย่างไม่สูญเปล่าค่ะ ประเด็นที่ 2 เกี่ยวกับสิทธิพิเศษของนักลงทุนค่ะ มีคำถามมากมายเกี่ยวกับสิทธิพิเศษที่ได้กำหนดไว้ในพรบเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ว่าเอื้อให้กับกลุ่มนายทุนมากเกินไปหรือไม่ เนื่องจากมีการให้คนต่างด้าวถือกรรมสิทธิ์ในที่ดิน 2. การไม่กำหนดแรงงานต่างด้าวใน การไม่กำหนดแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ที่อาจจะแข่งขันกับแรงงานไทยค่ะ และ 3 พรบเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ตามสไลด์ค่ะ มาตรา 52 ได้กำหนดให้สิทธิพิเศษต่างๆของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ในเขตเศรษฐกิจพิเศษไว้ โดยไม่นำประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาบังคับใช้ค่ะ เหตุผลเหล่านี้เป็นสิทธิพิเศษที่เราต้องการชักชวนนักลงทุนมาลงทุนในเขตพื้นที่ก็จริงค่ะ แต่ในทางหลักกฎหมายแล้ว ถือเป็นการทำลายหลักนิติธรรมสร้างความเหลื่อมล้ำไม่เสมอภาคให้กับคนไทยหรือไม่ ที่เอื้อให้นักลงทุนด้วยสิทธิพิเศษมากกว่าประชาชนคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศนี้ค่ะ ดิฉันจึงอยากถามท่านประธาน หากเราไม่จำเป็นต้องเอื้อสิทธิพิเศษต่างๆจนเกิดความเหลื่อมล้ำจะมีหลักการและเหตุผลอื่นหรือไม่ เพื่อเชิญชวนนักลงทุนมาลงทุนในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกค่ะ และประเด็นสุดท้ายประการที่ 3 โครงสร้างของคณะกรรมการ ตามมาตรา 10 ค่ะ ประกอบไปด้วย นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีอีก14คน14กระทรวงค่ะ มีทั้งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังกระทรวงคมนาคมกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานค่ะ โครงสร้างคณะกรรมการนี้ มันใหญ่เกินไปไหมคะท่าน โดยเฉพาะประธานที่เป็นนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีอีก14กระทรวง เสมือนครม.ย่อยๆก็ว่าได้ค่ะ อีกทั้งยังให้อำนาจคณะกรรมการชุดนี้กำหนดนโยบายต่างๆไว้อย่างมากมายค่ะ ดิฉันขอตั้งข้อสังเกตคือพรบฉบับนี้ ร่างมาจากคณะสนช.ในสมัยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ครั้นพอมีสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชนขอตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบความโปร่งใสของโครงการ EEC ก็ถูกตีตกไปในปี 2562 ค่ะ เช่นนี้แล้วจะให้ดิฉันเชื่อมั่นและสนับสนุนโครงการนี้ได้อย่างไร ว่าพรบฉบับนี้ทำเพื่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจของประเทศอย่างแท้จริงไม่เอื้อและอิงกลุ่มนายทุนที่เข้ามาฉกฉวยโอกาสจากการมีพรบฉบับนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน